ครับผมสวัสดีครับปู่
ครับ
โอ้มื้อนี้ลมแห้งคัก อยู่ตรงภูนี่เป็นตาหนาวเนาะ
เอ้ยลมมันหนาวเย็นเจี๊ยบแหละ
อ๋อ อยู่ทางบาทผมกับลมว่าสั่น ตึงๆเลย นะครับ
ว่าสิบ่ออกดอกย่านมันบ่มา
สัญญาณมันบ่มา
<coughs> มันบ่มาจนขี้คร้าน
มันก็บ่มาเป็นปีเลยได้ปู่
เออบ่มาจนอยากอายเบิดแล้วล่ะ
<laughs> ก็ลองลองเบิ่งเนาะนะครับเพื่อถือว่าเอ้ามันเข่าก็บ่มาตามมันที่ว่าอีก ด่าอีกให้อีกได้ฮะนี่ <laughs> เอ่อเบิ่งแล้วเนาะก็เรียนท่านผู้ชมไว้เนาะปูเนาะ
อันนี้ก็ฝันโดนและล่ะฝันตั้งแต่คืนวันที่หนึ่ง
โอ้ต้องหมดเลย
เออเลขเลขออกย่ำ สี่โมงแลงกับย่ำคืนนั่นกับฝัน
อืม
ฝันเห็นแม่ยายสิม
ฝันเห็นแม่ยายสิม
เออเพิ่นพาไปเฮือนเพิ่น ว่ากูได้เฮือนใหญ่ได้เฮือนงามมาอยู่นำได้บ่โอ้ยไปเบิ่งซื่อๆดอกยายข่อยบ่ไปอยู่ดอก
ห่วย <laughs> ต่อไปนี่แม่นโหลดได้นะ
เออข่อยบ่ไปอยู่ดอกให้เจ้าอยู่สา
ครับ
กูว่าสิให้มึงมาเฮ็ดห้องน้ำให้แหน่กูมีเฮือนแต่กูบ่มีห้องน้ำแล้วว่า
อืม
ห้องน้ำบ่มีหม่องปิดหม่องเปิดหม่องสิขี้สิเหี่ยวก็บ่มี
ครับ
มึงมาอยู่นำกูพอได้เฮ็ดให้กูแหน่
อืม
มึงก็เป็นช่างเพิ่นว่า
อ่า
โอ้เป็นช่างก็บ่มีเงินเฮ็ดให้ดอกบ่ได้มาอยู่ดอกลูกเต้าไผสิเบิ่ง
อืม ครับ
ลูกสาวเจ้ากำลังป่วยอยู่ไผสิเบิ่ง เออเนาะเพิ่นว่า บ่มาก็บ่มาคันเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดห้องน้ำเจ้าก็ให้ข้อยเลขติแล้วข้อยสิเอาหยังล่ะเฮ็ด คันข้อยบ่มีเงินเลขเงินเบอร์ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างนะตอนนี้ข้อยก็หาเงินอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพัน ส่งคนไปฟอกไตก็ลำบากแฮงอยู่ไดว่า
ครับ อืม
บัดเพิ่นเพิ่นก็เลยว่านั่นเลขอยู่ในข้อบักเจิม
อ่า
เจิมก็ย่างมาพอดี เจิมคนบ้านทะลอง
ครับ
ย่างมาพอดีแนมไปเห็นเลขอยู่ในนี่ เลขสามสาม
แนมเห็นเลย
เออแนมเห็นเป็นตัวเลขอยู่นี่ เลขเห็นในข้อ
เลขสามสาม
เลขสามสาม นั่นเด้ยายเลขสามสามอยู่ในข้ออาเจิม แต่มันคือเป็นเลขดำอีกจักหน่อยมันก็แดงละเพิ่นว่า
อืม
แนมเบิ่งดีๆแนมไปเทื่อสองเทื่อสามเป็นเลขแดงบาดนี้
อืม
บาดนี้อาเจิมเพิ่นว่า เจ้าสิเฮ็ดห้องน้ำให้ยายบ่ เออกูสิเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
<laughs>
คันเจ้าสิซื้อเลขสามสามเจ้าเอาหาสามสามเด้อเพิ่นว่านี่เลขหาอยู่ในมือข่อยนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นจับจังซี่ นี่เลขหาอยู่ในมือข่อย
มา ห้าสามสาม
เออเพิ่นก็เลยว่าคันเจ้าสิซื้อสามสามเอาหาสามสามเด้อนี่หาอยู่พี่เพิ่นว่า
อืม หาอยู่พี่อืมได้เส้นกันได้สามตัวเลยที่สัน
เออ
เลขในข้อเพิ่นน่ะสรุปแล้วมันแดงบ่
เลขในข้อน่ะแดงโต๊ะสามสามนี่แดงจึงครึ่งเลย
แดงแต่สามสาม
แดงแต่สามสามแต่ว่าไอ้โต๊ะหาเนี่ยมันอยู่ในมือเพิ่นว่านี่มันอยู่ในมือข่อยพี่หา
อืม อืม อื
เจ้าเอาห้าสามสามเด้อ
ม ห้าสามสาม
อืมแต่ว่ายายสิมน่ะให้แนมเบิ่งข้อเจิมนั่นเห็นเลขสามสามแต่ไอ้เจิมเป็นคนว่าว่าคันเจ้าสิซื้อสามสามนั่น ไอ้เจ้าเอาหาสามสามพี่หาสามหาอยู่พี่ หาอยู่ในมือข่อยพี่
อื ม
ก็เลยว่าเอาตัวใดละเว้ยเอาหาสามสาม
อืม
ก็เท่านี้แหละความฝันนั่น
อืมฝันสั่นดีเนาะ
ก็ฝันยาวอยู่อันโตก่อนนั่นมันก็เว้าไปมันก็ยาวก็เลยเว้าแต่ช่วงเห็นเลขเว้าคุยกันช่วงเลขนี่แหละ
อืม ครับ ฝันยาวๆบ่ได้บ่พอได้ <laughs> โอ้สามสามเลขบ่เป็นตามักแต่ปู่สามสาม
ก็จักแล้วก็เห็นทุกเทื่อบ่เคยเห็นเลขเนาะมันก็มีแต่ได้ตีเอาตัวนี้มันเห็นตัวเลข
อืม ตั้งแต่ฝันมาเป็นปีเนี่ยบ่เคยเห็นเอ่อฝันเห็นตัวเลขเลย
แม่นตัวนี้มันแนมเห็นเจ้าของสามสาม
อ้าว อืม
แต่ว่า
มางวันนี้แน่เห็นตัวเลข
เออแนมเห็นตัวเลข
ก็น่าสนใจอยู่เลยเนาะ
เห็นเห็นเห็นในข้อเจิมอ่ะเจิมเพิ่นไปส่องห้องน้ำเพิ่นว่าโอ้ยห้องน้ำเพิ่นเป็นจังซี่บ่หาหยังมาบังไว้แน่ขี้ก็เห็นก้นเห็นเหี่ยวติโอ้เห็นดากติพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยเฮาจักสิเอาหยังมาบังเฮาเงินบ่มีป่วยก็ป่วยไข้ก็ไข้บ่เซาจักเทื่อ
อืม ครับ
คันเจ้าสิซื้อเลขสามสามเจ้าเอาหาสามสามเด้อ
สิบ่แม่นเจ็ดสามนำหรอบ่ปู่
จังว่าว่า
คนซื้อเจิม อืม
แต่ว่าเลขอยู่ในข้อเจิม
เออเจ็ดสามไปสั่นนั่นบ่หรือจังไดเอ้าก็ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งเนาะเออเอาเจ็ดสามน้อยๆไว้เพื่อกันไว้อืมเพื่อมันสิมาได้เจ็ดสาม
อันนั้นมาเมื่อคืนฝันว่าไปว่านแหได้ปลาคอตัวใหญ่พี่
นั่นอีกแล้ว
ได้กอดแต่ว่าก็ บ่เห็นตัวเลขแต่แค่ฝันว่าได้ปลาคอ
อืม
หลังจากว่านปลาคอแล้วไปเห็นเด็กน้อยผู้หญิงสองคน เด็กน้อยพ่อแม่อยู่ไสก็บ่ฮู้ มาขออยู่นำมาอยู่นำเสื้อผ้าก็บ่ใส่ว่าซะโอ้ยเว้ยให้เฮาเลี้ยงเด็กน้อยอีกแล้วบ่เลี้ยงดอก
ครับ อืม
บ่เลี้ยงข่อยก็บ่หนีดอกพ่อใหญ่ข่อยสิไปอยู่นำเจ้า
อืม
ไปก็ไปติ
เด็กหน่อยมาอยู่นำ
เออแต่ว่าหังบ่บ่ได้เห็นตัวเลขตัวนี้
อืมฝันว่าได้ไปตึกปลา
เออแต่ว่าวานแหนั่น
ได้ปลาได้ปลาคอใหญ่
วานแหนี่วานแหที่ปลาตัวพี่
อืม
ได้กอดพุ่นละ
ใหญ่จนได้กอดพุ่นละ
กอด เออตัวนี้ได้กอดเจ้าของขึ้นเอาขึ้นมาได้เจ้าของ
อืม
น้ำก็บ่เลิกดอกน้ำซ้ำนี่ละปลาเกือบเห็นหลัง
ครับ
แต่ก็จักสิตีตัวใดในความฝันก็บ่ฮู้ตีก็เอาตัวเห็นนี่แหละ
อืม เอาตัวเห็นเมืองเกิงนี่แหละ
เออ
ครับผม
ก็มีเท่านี้แหละ
อืม มีสำนีสั้นๆได้ใจความหาสามสามเออเอานะครับโซ่ให้
สั้นๆ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำแน่ นะครับ เป็นตัวเลขของปูนะครับท่านผู้ชมการเรียนท่านผู้ชมไว้ว่า ตัวเลขของปูนี่หลุดมาหลายงวดนะครับ อืมกะบ่เข่าเนาะนะครับกะเล่าหาแต่ฝันเห็นเป็นตัวเลขเนาะปูเนาะ
เที่ยวนี้เห็นตัวเลขแต่ว่าเห็นเห็นเห็นแค่สองโตสามสาม
นะครับ เห็นเป็นตัวเลข สามสาม
บาดนี้ผู้เจ้าของข้อนะเห็นเลขในข้อเจิม
ครับ
เจิมเพิ่นก็ว่าคันเจ้าสิซื้อสามสามเจ้าเอาหาสามสามเด้อ
อืม
เพิ่นมา
ก็เลยใส่เจ็ดสามให้นำดิปู
เออเพิ่นมาเพิ่ม
เพราะว่าคนซื้อเจิม เจิมนี่นะสิเจ็ดบอสันนะ
อ่าบ่เข้าใจตรงนี้
อ่าเจ็ดสามสามอืมเอาตัดเป็นเลนเป็นเจ็ดสามห้าสามแล้วก็สามสามเนาะนะครับเอาปูมีหยังหอด เอฟ ซี เพิ่นแน่ครับ
ก็ ช่วงนี้บ้านเมืองบ่สุขบ่สงบก็ขอให้ เอฟ ซี มีสติ
ครับ
สติเท่านั้นล่ะสิช่วยเหลือได้เรื่องแก้วคำเงินทองต่างๆขยันหาก็ขยันได้ขยันเก็บก็ขยันอยู่ ก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคน อ่าอย่าเพิ่งบุญแห้งหลายให้เพิ่งกำลังหลายๆคันผู้ใดมีกำลังหลายเฮ็ดหลายได้หลายบ่เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดน้อยได้น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดงานแข่งกับเวลาคือจังปู่เสมอปู่ก็เฮ็ดงานแข่งกับเวลา เพราะว่าที่เฮ็ดไปบ่หวังร่ำหวังรวยหวังหยังดอกเพราะว่าเฮ็ด ครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วล่ะปานนี้แล้ว
ครับ
หลังจากหันก็ให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข อันตรายภัยทุกข์ใจมีมาไกลความเก็บใจใดความไข่กะยาให้มี ให้พากันมีสติ อย่าไปตื่นอย่าไปคิดหยังหลายเกี่ยวกับบ้านกับเมืองให้คิดเห็นแต่โตเจ้าของว่าทุกข์จังใดยากจังใด
ครับ
ทำมาหากินแนวใด ให้พยายามอดพยายามทน
ครับผม
ปีนี้เพศภัยหลายสิ่งหลายอย่างน้ำกระท่วม
อืม ชายแดนก็มีปัญหา
ชายแดนก็มีปัญหา
ครับ
ในช่วงนี้ก็ขอให้บ้านเฮาให้มีสติและปัญญาคิด ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งส่ำนี้ละ
ครับผมครับ ขอบคุณครับปู